สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมทำมาเพื่อที่จะสาธิตเรื่องของการ ตรวจสอบระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งบ้าน นะฮะ ของลูกค้าเนี่ยเป็นบ้านที่มีการอยู่พักอาศัยแล้วนะครับ ได้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเช็คเรื่องของ ความสมบูรณ์ และการใช้งานของระบบไฟฟ้านะครับ ให้ลูกค้ากันนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับ ว่ามีขั้นตอนและโปรเซสการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ
วงเล็บ100 แอมป์ครับ ขนาดสาย main เมนอาคารเบอร์ NYY เบอร์ 50 ครับ main EV THW เบอร์ 35 ครับ ตำแหน่งมิเตอร์ที่เสาหน้าบ้านครับ ครับ โอเคครับ ครับ2 จุด2 ดวงครับ3 ดวงครับติดครับ
ปั๊มน้ำ
โอเคทำงานครับ
ติดครับ ดับครับ
โอเคครับดับครับ แรงดันปกติมีกาวครับ โอเคครับ ตำแหน่งกาวหลอดของบ้านนะครับตัวนี้ คือจะทำให้ตรวจสอบยากนะครับเพราะว่าได้โดนเทปูนทับไปหมดแล้วนะครับอันนี้ที่เห็นนะครับน่าจะเป็นกาวที่มาจากระบบโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้จะไม่ใช่กาวบ้านนะครับจะเป็นกาวเฉพาะระบบนะครับตัวกาวหลอดบ้านจะไม่สามารถตรวจสอบได้เนื่องจาก บริเวณได้โดนเททับไปหมดละนะครับดูได้อย่างเดียวก็คือที่ตู้ MDB นะครับ มีเด็กอยู่
สำหรับการใช้งานของตู้ไฟนะครับของบ้านหลังนี้นะฮะ ในส่วนของ standard ของโครงการที่ให้มานะครับระบบตัดไฟจะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับก็คือห้องน้ำที่ใช้สำหรับทำน้ำอุ่น2ตัวนะครับแล้วก็ห้องครัวนะครับแต่หลังเนี้ยนะครับระบบตัดไฟห้องครัวใช้งานไม่ได้นะครับซึ่งจริงๆความสมบูรณ์ของสายไฟเนี่ยนะครับครบถ้วนนะฮะแต่ว่า ปลั๊กไฟห้องครัวไปพ่วงกับเต้ารับชั้นหนึ่งทำให้ระบบตัดไฟของห้องครัวใช้งานไม่ได้นะครับซึ่ง ผมเห็นตั้งแต่ตอนแรกที่มาแล้วว่าเบรกเกอร์ ห้องครัวเนี่ยนะครับ off ลงอยู่แต่ว่า ไฟยังใช้งานได้ซึ่งมันผิดปกติในตอนแรกแล้วนะครับส่วนที่เหลือนะฮะจะมีเรื่องของสาย นิวตันนะครับดูใกล้ๆนะฮะ อันนี้ทองแดงโผล่นะครับทองแดงโผล่ นะพอเห็นเนาะนะครับซึ่ง อันนี้ไม่ค่อยดีนักแต่ว่าการเข้าสายพวกนี้แน่นหมดนะครับลูก circuit นะครับสายย่อยพวกนี้แน่นหมดนะครับทองแดงไม่โผล่อันนี้ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็สายไฟตรงนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับไม่มีรอยฉีกรอยไหม้แล้วก็ ทองแดงไม่โผล่นะครับแล้วก็สิ่งที่ไม่ work อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับงาน ที่อันนี้น่าเป็นงานเพิ่มเติมที่ลูกค้าทำมาคือบริเวณตู้ไฟเนี่ยไม่ได้ใส่ยางกันบาดนะครับทีนี้ทำให้เวลาการเดินสายไฟเพิ่มเติมนะครับเดินจากอะไรฮะนี่ฮะตัวของแผงโซลาร์เซลล์นะครับเดินเพิ่มเข้ามาใส่ตู้ไฟนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่า อันตรายนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามันบาดไปเนี่ยนะครับตู้ไฟโดนทองแดงนะครับ เรียบร้อยครับเกิดการลัดวงจรเกิดขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ถือว่าอันตรายเช่นกันนะครับอันนี้คือ สำหรับหมวดงานตู้ไฟครับ
ครับผมกี่ตัวครับ เอ็มกี่ตัวครับโอเคครับ คุณไปทำงานตรวจบินครับชั้น3ชั้น2ครับ
พี่ กดเลยพี่ อีกทีครับ
โอเคครับ ปิดครับ ระบบตัดไฟต้นทางใช้งานได้นะครับ ติดครับ ดับครับ พร้อมครับ ดับครับ ติดครับ ไม่มีการเดินสายกาวนะครับตามตำแหน่งเต้ารับ
ส่วนของโซนด้านหลังบ้านนะฮะซึ่งตัวเนี้ย เป็นส่วนที่ต่อขยายของทางลูกค้าที่ทำเพิ่มเติมมานะครับ ในตัวของในด้านในบ้านเนี่ยนะครับปลั๊กไฟก็ไม่มีสายดินเหมือนกันนะฮะปั๊มน้ำก็ไม่มีสายดินเช่นกันนะครับสายดินไม่ขึ้นระบบตัดไฟนะครับกดนะครับ ไม่ตัดนะครับตัวนี้อันตรายมากๆนะครับเพราะว่ามันอยู่ภายนอกบ้านแล้ว ถ้าฝนตกหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเกิดไฟช็อตไฟดูดไฟรั่วระบบทำงาน ของลูก circuit หรือระบบตัดไฟจะใช้งานไม่ได้เลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย โซนนี้มันมี ลูก circuit ด้านในตู้ไฟอ่ะ ตัดไฟอยู่แต่ มันตัดไม่ได้เพราะว่าไม่มีสายดินนะครับนี่ก็ถือว่าใช้งานไม่ได้นะครับอันนี้คือถือว่าค่อนข้างอันตรายเลยนะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนของงานต่อเติมนะครับอันนี้เพิ่มเติมขึ้นมาคือของลูกค้าเนี่ยจะมีเครื่องซักผ้าและตู้อบผ้านะครับซึ่ง กินกระแสไฟ จาก main circuit ถูกต้องนะครับจากลูก circuit ย่อยก็ถูกต้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผู้รับเหมานะครับเลือกที่จะ มาผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับคุมในส่วนของ ตู้อบผ้า
ครับผม
นะครับ ลูกค้าแจ้งปัญหาว่ามันทิปบ่อยๆนะครับ
ใช่
เคสนี้นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนครับ กี่แอมป์นะฮะ
15ครับ
15 แอมป์
น้อยครับ
นะครับ มันเล็กเกินไปนะครับซึ่ง ระบบ safety ของลูก circuit เมื่อ มันเล็ก แต่การใช้งานเยอะมันจะเกิดอุณหภูมินะครับเมื่ออุณหภูมิสูงมันจะทิปลง นะครับแต่ในทางกลับกันถ้าหากว่ามันไม่ทิปนั่นหมายความว่ามันพร้อมที่จะลัดวงจรแล้วก็ไหม้แล้วนะครับอันนี้ผมถือว่า ยังโชคดีที่ว่ามันทิปนะครับแต่ถ้าไม่ทิปอันตรายมากๆนะครับอันนี้แนะนำครับเปลี่ยนลูก circuit นะฮะและขนาดนะครับลูก circuit ควรที่อยู่ที่ประมาณ 32 แอมป์
32
นะครับแล้วก็ขนาดสายไฟควรที่จะเป็นเบอร์ 6 นะครับตัวนี้นะครับเราจะให้ดูได้นะครับ
As long as I'm here.